ออกไปก่อนไปสอนมั้ย
กดไปตัวไหน
กดกลับออกไปเลย
มันไปสอนมัน
แล้วเขาไปล้างบ้านผ่านโฆษณา
ตัวไหน ไหนไหนไหน
บ่กดบ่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 กดไอ้มุมนั่นน่ะไอ้ตัวเลื่อนนี่ครับกดออก
เออน่ะก็ซ้ำอันนะมืดไปถอยไปมืด
ลงมาครับ
อันนี้ก้อย
ต้องบอก
เออก็มันต้มแซ่บนี่ขมลำเลยเหรอ
มันเลื่อนถ้าเลื่อนจะเลื่อนใช่ไหม มันจะมีปุ่มให้กด
อันนี้ต้มแซ่บ
ไม่เขาอุ่นได้ยังไงนะ
เลือดดำๆมันนะ
เอาทางไหนทางดักทางเดียวคนนี่แม่นนี่ดิกดตรงกลางน่ะตรงกลางเออตรงกลางกดออกแล้วก็เข้าไปหลังบ้านโคมมองคันโฆษณาไหม
เออไหนบอลน่ะ หมอโฆษณา
เปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อบ่
อืม
นี่แหละเนื้อหา
อ้าวจะมาได้ใช้ลุงพันธุ์แล้วก็หายตัวเข้ามาแบบกระทันหันแต่
ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสด
มาจากทางเหนือ
ฮะ
กดตรงที่ไรสด
มุ่งหน้ามาจาก
ค่อยไล่เรา
นี่
เหนือครับ
เข้าไปไปอยู่กับนายพลเลย
กดเลยกดกดตรงใต้เนี่ยเออกดเลย
อืม
กดเลย
มาทานข้าวทุกคนมาทานข้าว
มันขมขมๆ
บทเลย
มันเป็นไงได้
ทาง
นี่เด็ก
นี่
ไปไม่ต้องนะ
กดซื้อมัน
หืม
มันขมขม
เออซื้อหัวคอนี่แหละ
อะไร
ที่ปลา
เออเอาตัวนั้นก็ได้
ไก่น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
เลื่อนลงเลื่อนไป
อืม
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
เลื่อนไปอีก
อืม
เอาวันนั้นกินกุ้งกันอื้อหือ
เลื่อนอีก
ไอ้ YouTube ใช่ไปเลยนะ
มันได้สู้ของเขา
กิน
ค่อย
นี่กดตรง
หอยดีกว่าเนี่ย
กำหนดเวลา
ค่อยค่อยได้กินตัวเดียวกุ้งซื้อ
มันจะอยู่ข้างใต้เลื่อนลงอีก
เด็กๆกินหมดนะ
กดตรงมันแดง
เออลูกกินคนละสองตัวสาม
สิบสอง
สิบสองสิบแปดก็ได้
ตัวหมด
อันใดมอง
สิบสองสิบ
ปลาซื้อตั้งหก
กรอบ
แปดแหละ
กิโล
นั่นแหละของกรอบของกรอบแหละเออกดไปเลย
มันดีดีป่ะ
อืม
ได้เองที่แรกสามโล
แล้วเขา
ถ้าจะเอา
ไปเจ็ดสิบ
เรียงนะ
สิบสองก็สิบแปดก็ได้
สามโล
ถ้าสิบสองก็จะทีได้จังหน่อย
ของเขาเรียงเขาก็ร่วมพวกเงินเดี๋ยวคนละห้าร้อย
อืม
อืม
กิน
แล้วก็กดนี่
สี่เหลี่ยม
หลายได้
นี่ที่ช่องที่เลื่อนไปหน่อยนี่
ตั้งแต่
นี่วะ
กินน้ำเดียว
แมน
อืม
บันทึก
คนละห้าร้อย
พูดถึงพวกเราเรา
เออบันทึก
ไม่เราไม่ได้จะร่วมเราเขาเลี้ยง
เออนั่นแหละ
แล้วกดตรงนี้สามขีดนี่
เขาก็เลี้ยงห้าคน
อืม
ได้มองได้เจ้าไรสดช่องจะได้สดเมื่อกี้นี่
ได้กุ้งแล้วได้กินตัวเดียวแต่ไม่อร่อย
เออ
กุ้งมันไม่สด
นี่บ่
เออเออเอาข้ามได้
แมน
ไปซื้อมาเล่นที่บ่
มันก็จะขันโฆษณาไป
อ้าว ใครอยากดูโฆษณา
มีซื้ออยู่เต่าหอยหั่นแหล้วมันเป็นกุ้งแบบว่ามันไหลลงมา
เอ่อ ใครดูโฆษณาก็ไปดูช่องลุงได้นะคะทุกคน
แต่มีสองเครื่องมันจะเห็นง่ายกว่านี้
ต้องไปซื้ออยู่ทุกคนอยู่บนนอนก็ซื้อจุนกระดองปั๊บ
อืม เอ้า
อืม
เจ้าผมมาเดียวกัน
เอาซะแล้วมา
เจ้าผมผมมากอกมากอกแซ่บเด้อก็เอามาเห็นบ่
เอ็น
ไปเมื่อกี้ใครบอกนะเกี่ยวกับช่างพงนะทุกคนเขากรีดยางน่ะกรีดยาง ได้เดือนละที่หาหมื่นพูนพระเจ้าก็ได้ช่างพงเขาจะเอาค่าทำห้องน้ำที่ FC ร่วมมาให้ ป้าก็บอกว่า เดี๋ยวเอามาวันเด็กละกัน จะได้พาเด็กๆมากินขนมด้วย
อืม อืม
อืม
โฆษณามันเขามันเงินหลาย
เอามี FC ร่วมทำห้องน้ำก็เลยบอกว่า ถ้าจะเอา
ได้หนึ่งก็
อ่าฮะ
มาพรุ่งนี้แต่ลูกชายไม่สบายอยู่
หลายร้อยอยู่
ป้าก็เลยว่าโอเคถ้างั้นก็มาอีกทีก็
ได้หนึ่งอะ
เอามันให้ขั้นเหรอตอนมันขึ้นอะไรอะ
วันเด็กเลยแล้วกัน จะได้พาเด็กๆมาทาน
นับมา เจ้าก็กัด
แล้วแต่เรา
ขนม
ไปเลยนี่
จะขั้นไหมครับ
อนุญาตไหน
ถ้าเราขั้นมันก็จะเข้ามาในกลางไลฟ์เลย
เข้าใจนะคะคนที่เมนเข้ามาเนี่ย
นับมาเวลากินน่ะนับมา
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ขึ้นที่เราจะตั้งไว้กี่นาที
อ่าไม่มีค่ะของของไทเกอร์โอม
มันอยู่คุณขึ้นเข้ามากเข้าน้อยหรือเปล่า
เวลา
ไม่มีเพราะว่า
เอาลองเลย
เออเด็กงานนี่ไปไกลๆ
ไม่ได้สร้างรายได้
ถ้าคนเข้ามาดูเยอะ กดไลค์เยอะ โฆษณามันจะเข้าวัถี่ยิบเลย
อ่าช่องไทเกอร์โอมเนี่ยจริงอยากเปิดเพลงเหมือนใคร
ประมาณสี่นาทีสองนาที
เนี่ย
บางคนก็ได้นะ
ยังมาเลย
เหรอ
เนี่ย
เพราะว่าไม่ได้สร้างรายได้
เอานะไอถิ่นจะป้าเอานะเอานะ
ห้ามปะปาว่าถิ่มไปไก่ลองดู อยู่กับคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเพื่อนเอ้ย
อ่า เดี๋ยวจะพาไปงานกินข้าวอิ่มแล้วพาไปงานอีก
ไลฟ์ ไลฟ์หนึ่งปลาไทยบ้านได้กี่บาท
อย่าเพราะฉะนั้นอย่าไปใกล้
นั่นแหละ
ขยับออกมาใกล้ป้าแตน
เวลาลงไลฟ์เขาเคยดูอะรู้แต่ตอนลงไลฟ์
เราจะไม่ลำบาก
หกนาทีเจ็ด
เข้าไป
ไปแต่งไฟ
นาที
เข้าไปดูหลังบ้านอะ
ตอนหลอดวงหลอดไฟหรือ
ไม่เคยเข้าไปดู
มันจะบอกว่า
บอกไว้
มันจะ
แต่
อย่า
บอกเป็น
ยามคืน
เหมือนแม่ป้า
เงินออกมาเลย
ยังเห็น
มาทันวะ
เออเดี๋ยวหลังจะเข้าไปดู
วันวันเด็กเมื่อไหร่เนาะวันเด็กอะ
จอนเนี่ยเด้อ
หือ
มันเอ็ดเป็น
วัน
ไม่เขา
วันเด็กเมื่อไหร่
บ่สอนนะเจ้า
จำแจวแสบ
วันเด็ก
ป้า
เป็นแสบ
เมื่อเลย
ไทยบ้านเป็น
วันเด็กเมื่อเลย
พอจะเฮ็ดน้ำเจ้า
วันเด็กสิบเอ็ดตัวน่ะ
โอ้ยอีกสามมื้อจะไปแต่งก็ได้ไวอ่ะ
เอานี่ให้เพิ่นอับบุญมันใจบุญ
เออ ก็กินอยู่นี่ก็ได้
โอ้ มันเลยรังเกียจนั่นเนาะเอามีบุญ กินมาละ
บ่ต้อง
เดี๋ยวเขาก็กินหัวอาหารลง มันจะย่ามป้าน่ะ
เอาบักนูก็บอกมากินข้าวบักนู
มันกินแล้วกินแล้วออกมาเนี่ย
เอาไปกินกับไปกินคาเบลได้
ว่าปีใหม่มันกินแต่กากปลาหนุ่ม
ข้างทางมันก็กินเนี่ย
อืม
มือปีใหม่มันกินแต่ปลาเผา
อืม
กินจนท้องมันโยไปเลย
มันว่าเขาไปดูดป่านะจักเพื่อละผ้าเพื่อมาละมันนี่มันยังมีทันมาอยู่
ไป
เบี้ยว
ลูกเสือ
ดูปลาอยู่สาอะไร
ลูกเสือ ไปดูดน้ำ
ว่าไหนมาอยู่
สุดท้ายเลย
สาอยู่หน้าบ่เนี่ย
ใส่นั่น
อยู่หน้าพอแล้ว
ท้ายเลย
สะ
ใส่แม่ดิ
อ้าวเงาน่ะ
ใส่แม่ดิ
ซาสุเจ้าโดดตุ่มตามตุ่มตามอืม
ใส่แม่อยู่มุมหมุนดิ
อืม
มุมตีของไม้ไผ่
โอ้ยมันจะได้ปลาวะอยู่หั่น
นี่ยังเอาไป
ยังไม่ทันได้พาเดี๋ยวมาอยู่
นี่แหละก็ไปกับป่าแต่ว่าเป็นรองแยงเนี่ยปี
โอ้ยก็อยากกิน
นี่แหละ ไปเอาปลาซิวอย่างปีนั้นน่ะ
อืม
ก็อยากกินปลายามนี่นะต้องเอาปลาไปลงไว้แต่แรกแล้ว
เขาจะกินปลาธรรมชาติ
อืมกะธรรมชาติเอาปลาลูกปลามาลงแล้วไงมันเลี้ยงเลี้ยงธรรมชาติจะไปให้หัวอาหาร
สาเจ้านะบ่
สาเพิ่นน่ะล่ะสุนๆหมู่นะสุนหน้า
ทุกคน
บ่
กินต้นหอม
พูดเด้อลูกปลาลูกปลาก็ปลาดุกปลายังเอาลงแล้วครับ
จิ้มแจ่ว คนที่เป็นหวัดบ่อยๆกินดีนะทุกคนเนี่ย
ให้มันกินธรรมชาติ
อร่อยมากนะ
บ่ต้องให้หัวอาหารมันให้มันหากินธรรมชาติ
กินอย่างเงี้ย มันจะอร่อย
กินแบบบุฟเฟ่ต์บ่
ของเจ้าเดสะ
ถ้าเราเป็นเผ็ดเราก็ไม่ต้องกินเยอะก็ได้
แห้งอยู่บ่ สาเจ้าที่เจ้าดูดน่ะ
แม่สุซานฝากสวัสดี ทุกคนค่ะแม่สุ
เบิ่งไร
ปลาคอยหัวอาหาร
ซาน
เอ๊ะ
ของเท่าบ่เนี่ย
อืม
กินหอมแดงจิ้มแจ่วก็อร่อยทุกคน
เฉพาะแต่ค่าโฆษณานั่นน่ะ
เออ
อืม
เพราะมีแต่ค่าโฆษณานั่น
บ้า เออเสือก็บอกเขาฟังอยู่
ใช่ค่ะ วันเด็กเป็นวันที่สิบเอ็ด
โฆษณาอย่างเดียวนั่นนี่ไม่ใช่สติกเกอร์
นะ
เดี๋ยว
ก็ร้อยกว่าบาท
มาเท่าไหร่
เรียนครับทานข้าวนะครับ
ก็ดีกว่าเราจะได้อยู่ไม่ถึงร้อยไงแต่ละไลฟ์
แม่แม่แซมมี่น้อยแม่แซมมี่น้อยก็ร่วมของขวัญวันเด็กมาแล้ววันนี้
เพราะโฆษณามันลงมาในกลางไลฟ์ปุ๊บเขาก็ดูให้เรา
อืมเสือก็บอกอยู่คนเขาเบิ่งหลายมันบ่ได้หลาย
แม่แซมมี่น้อยแล้วก็ร่วมห้องน้ำด้วย เดี๋ยวค่อยให้ลุง
เป็นหน้าที่เขาเบิ่งเขาเท่าจังหน้าที่มัน
ถึง
ที่บ่
แม้พ่อมียศตาโต
นี่มั้งนี่ตามนั้น
เจ้าคันโฆษณาไว้เลยบ่
แล้วก็
เนี่ย
นี่
แม่อ้วนแม่อ้วนก็แต่ยังยังไม่ได้ให้ลุงอยู่กับป้านี่แหละ
นี่ไง เห็นไหมเนี่ยค่าโฆษณาในเนื้อหาวิดีโอ
ของแม่อ้วน ของแม่อ้วนห้องน้ำ
เนี่ย
สองหมื่น
อืม
ร้อยกว่าบาท อันนี้โฆษณาอื่น
แล้วก็ผ้าห่ม หนึ่งหมื่น
ไม่ใช่สติกเกอร์
แต่แต่ละไรเนี่ยบ่
วันเด็ก ห้าพัน
แมน
แม่อ้วนนิวยอร์กนะคะทุกคน
มันก็ได้กับครูโฆษณาไง
อืม
อืมของกันละหักหลักอะหักหลักอะ
ของแม่น้อยนิวยอร์กเดี๋ยวป้าจำไม่ได้
ถ้าเขาออกจากไลฟ์เราปุ๊บกลับเข้ามามันก็มีโฆษณาเหมือนเดิม
ห้าพัน ห้าพัน
ฮะ
อืม
มันบอกอยู่ห้าพัน
สติ๊ก
วันเด็กหนึ่งพันห้องน้ำห้า
เหลืออยู่พันเจ็ด
แล้วก็
อืม
คุณส่งมาสี่พัน
อืมสี่พันได้มันหวานนะ
เหลือพันเจ็ด
เหลือพันเจ็ด
ว้าว
มันหลายอย่างทุกคน
เกินครึ่งเนี่ยวะ
พูดไปคุยไป
สี่พันได้นั่นน่ะแดงจึงครึ่ง
ก็เหมือนเราขั้นปกติแหละ
ร้อยฟัง
FC มีไม่เยอะค่ะ แต่ว่า
เหมือนเราขั้นโฆษณาปกติ อันนี้มันจะเป็นหน้าวิดีโอใช่ไหมล่ะเราไปกด
แล้วก็แม่แม่ๆก็ชอบเห็นอะไรที่แบบว่าเราทำเรื่องดี
ตอนที่เราขึ้นเนี่ย
ๆวันที่เก้าก็บวชบานุอีก เขาบอกว่า
ขนาดลงไลน์เลยมันยังไม่ได้ขั้น
พอดีไปฟังเขาบอกว่าคน
ไม่
คนราศีมีน
ถ้าลงไลฟ์แล้วมันไม่ให้ขั้น
คนราศีมีนให้ทำบุญกับวัดกับวา
มันจะขึ้นมามันจะขึ้นสีแดงๆตอนนี้เราไลฟ์
บังเอิญมาก เป็นเจ้าภาพบวชบา
ไอ้ไลฟ์กำลัง
นุด้วย
กำลังไลฟ์อยู่เรากด
เพราะว่าคนราศีมีนทำบุญกับวัดกับวา
เขาต้องข้าม
มีโอกาสขอให้ลุงป้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดปี
แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้แหละ
สุภนา
ครับ
ครับเช่นกันครับผม
แล้วมันจะมีช่องอยู่ข้างล่างนี่เนี่ย มันจะบอกว่าให้เรากำหนดเวลาพอเรากดจิ้มเขากำหนดเวลาปุ๊บมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ข้างล่างถ้าใครไลฟ์อยู่เนี่ยเอามาดู
ลุงบวชบานุเนี่ยมัน
เพราะตอนนี้มัน
คืนเรามีเต้นไหม
ผมไม่ได้ไลฟ์ไงมันไม่มันไม่ได้บอก
ของไม่ได้
เพราะวันที่แปดก็มีอะเนาะใช่ไหมแต่ว่าลำวงอะ
สมพ่อเขายังได้กันแล้วหงินอยู่เสือ
ผมจะสวดมนต์ครับ
น่าเสือได้เยอะ
ฮะ
ผมจะสวดมนต์อยู่วังปู่ครับ
สวดมนต์อะไรอย่าง
เอาเอาอีก
สวดมนต์สวดในบ้าน
เออเอาไปดาลงมาดูไปดาอะไรอยู่อ่ะ
โอ้ยแล้วเมื่อย
ยกเอาของเขา
สวดในเฮือนกับสวด
ไปยังเหนื่อย
อยู่ห้องมันนอนทั้งเฮือนคือบ่สวดและเล่นกับหนูอยู่
สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ
พ่อใหญ่พัน
สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจขยับมา
พยาบาล
สวดทั้งเฮือนก็ได้คนได้ยินแต่คืนเฮือนไปหยอกกับหนูแล้วอยู่วันวันอยู่
กำลังมาโฆษณาเขาปกตินี่แหละ
จริงหรือเปล่า
ไปเรียบร้อยแล้ว ดึงหางแล้วมันนั่นน่ะเรียบร้อยแล้วตัวใหญ่
โอ้โห
ไม่ได้เคยข้านโฆษณาจะเธอเข้ามา
โอ้พระพักกันเห็นหยังเดี๋ยวดิโอ้เก็บเข่าดิเก็บเก็บเก็บ
ท่านยางบาดไปจุ่มก่อน
จุ่มอาจารย์มืด
อืมบ่ามืดเป็นทุกอย่างเนาะ
แล้วกดลงถ่ายถ่ายทอดสดนี่ไงมันขึ้นมาแดงๆกดตรงนี้เลย
โอ้กำลังบอกวีซ่าให้
ตัวเอฟ
เราเหมือนขั้นโฆษณาเรา
ว่าจะหูทุกอย่าง
นี่เห็นไหมเนี่ยกำหนดเวลา
ว่าไปหูที่หลังหมู่มัน
เออกำลัง
นี่เห็นไหมมันขึ้นนี่
เดี๋ยวหูเลย
สิบสองนาที
เออ
แล้วกดช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างบันทึก
ตอนตอนเฮาค่ะเฮาเฮาไลอยู่นั่นบ่มืด
แม่น
แล้วกดเนาะโคตรอันนึงเนาะก็จือไม่ได้บอกกันที่เธอพุ่นละ
โอ้ยปึกแปดปีบันหูจักง่ายโหเลยเอ้ย
มาเด้อค่ะมากินข้าว
มันคันแล้วสิบัดนี้
ดีตัวจะคุยกับเขารู้เรื่องกันนะ
ทุกสิบสองนาทีมันจะขึ้นโฆษณากันมา
เนาะ
ถ้าคนเมืองหลาย
เราไม่ต้องขั้นเลยใช่ไหม
กำหนดนี้ตรงตรงนี้บ่
แล้วนี่ยังเนี่ย
กำหนดตรงนี้บ่
อ้อมบอก
เอาตอนเราไล่สดเอาแบบอันนั้นตัว
ช่องสี่เหลี่ยม
ไม่เคยเอจะ
ก็จะกินข้าวหน่อยเดียวก็กินหลายเลย
ช่องสี่เหลี่ยมแดงๆ
แดงแดง
กันภายหลัง
แดง
ได้หลายค่ะมันหัวจับ
กดใหม่
เออ
ก็เรียกเรากี่นาที
หันมาได้
เอาเท่าไหร่
มันจะมีกี่นาทีเห็นดู
เอาเท่าไหร่
ตามมองไม่เห็น
สิบสองสิบแปดก็ได้
ขั้นตอนนั้น
กลาง ถ้าหกนาทีมันจะเร็วเกิน
สิบแปดเนาะ
มันลึก
ขั้นครึ่งชั่วโมงเหรอ
เอามืดมันมันใหม่ละบอล
อ่ารู้แล้ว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 รู้
เดี๋ยวไปบอกนำกันเด้อ
แล้วก็กดกลับเลยเนี่ย
โอ้กระบอกตรงโลเจ้าพอกินเก่าเอาน้ำเนาะ
ไปไหมคะนะ
ไฟใหม่ข้างหน้าแล้วข้างหน้ามันใช้แข็งปันนะเข้มกว่า
แต่ว่าเขากรอบนั่นบอก
อืมกลางโพด
ไปกินไม่อื่นน่ะ
มันก็บอแซ่บแล้วมือน่ะ
ไม่อิ่มเลย
ลูกกระบอกน่ะ
เอาไปบอกหัวปลาน่ะ
เอาเอามาแม่
มายิงเอาแม่
มันเหนียวมันประกอบ
โอ้ยให้บริการเนาะอย่างกันเนาะ
เพื่อนเอามาให้
มันงานเป็นเปียกนะ
เพื่อน
คือบ่ได้เอิ้นเอิ้นมันนี่คุยโอ้
ไปกินในท้องปลา
มาแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวเอิญให้เวทะเลหนีเขาเบาเอามาเพื่อน
เสียงเสียง
มันกินแล้ว
เอาให้แล้ว
กิน
เสียง
เอาให้แล้ว
เสียงใครมา เสียงยัง
เป็นมีหน่อย
รู้สึกว่าเสียงบินน้อยได้ยินเสียงบินน้อยนี่
มาแล้ว
ฉันเจ้าบุเสือข่อยไปอีทูอีไซมีกายพันเป็น
เฮ้ย
งูสวัสดิ์เมื่อจะไปเปิดบนรถในยูทูบอ่ะ
อุ้ย
ย่าโทรศัพท์
ผอมเลยเว้ยผอมมากเลย
สวัสดีปีใหม่
จำได้ไม่รู้จักเราด้วย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ผอมมากเลย
ทำท่าไม่คุ้นเคยกับเราด้วย
โอ้ยนางยังไม่ตายพัน
พรุ่งนี้ก็กลายพันธุ์แล้วพรุ่งนี้
ตายพันเลย
ตอนแรกนึกว่าบินน้อยไม่มามาแล้ว
เออมันขึ้นกันอะไรจะให้มันกินมาไม้เด้อ
มาผีลูกมาผีมาผีมึงเนาะ
มาไม้ให้มันกินอะไรมันยังไงเจ้าอย่าไปแค่อย่าไปเกา
เออ
มันหลักขั้นเนี่ยเป็นต้องมาเกาดูเด้อ
โอ้ยอาบน้
คาราไม้
เป็นตอนน้อยเยอะล่ะมันยังไม่เป็นห้อยแผลเป็น
ำไปอยู่บ้านพุ่นว่าอาบน้ำมันเทื่อนั่นน่ะ
บ้านกอกเด้อไปอาบน้ำ
คาราไม้ทาไปว่ามันจะได้เย็นๆเหมือนพันเก่า
อาบไม่ได้เย็นฟันมันแข็ง
มันแม่ดู
ต่อยเนาะ
มาอยู่แม่ชีมาแล้วแล้วมากินข้าวผีมามา
ไปเป็นเราไปบ่อย่าง
มาเลยไม่เป็นที่บอก
มันก็เป็นแล้วแต่มันยังหน่อย
คนว่าถ้าคนบ่เป็นมันจะติด
อ้าลุงพาดเอาไปกินแล้วนี่คนน้ำลำเดี๋ยวได้เฮ้ยเพื่อนอันนี้ก็ก้อยก็โก้ละ
เอาแม่เอาเลยเอาเลย
นะ
เอาเลย
เอาไปควาย
บินน้อยเยอะเลยโอ้โห
เอาไปควาย
เอา
ลุงดูของบินน้อยก่อน ดูป้าดูเต็มเลย
ฮะของมีน้อย
เออเออเกินหน้าเกินตามาถึงเอาของเหรอ
จะบอกเอาสามหลอกมาใส่เอาซะหรอบอก
รินนะคะ
ฮะ
บินน้อย
เยอะจังเลยโอ้ยเป็นในของขวัญเลยเอ๊ะมีเสียงอะไรเฮ้ยในของขวัญ
เฮ้ยไม่ใช่เขาหลอกเฉยเขาหลอกเฉย
โอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยอยากรู้จังเลยนะ
เฮ้ยเขาหลอกเฉยๆเขาหลอกเฉย
โอ้มีชุดสวยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมาแกะให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
ๆเฮ้ยเฮ้ยเขาหลอกเฉยๆเฮ้ยเขาหลอกเฉยๆเฮ้ย
โอ้ของเยอะเลย
เขาบอกนางมีของขวัญนางคิดการคิดการเล่น
เฮ้ยของลุงนั่นน่ะของลุงเลย
ของเยอะเลยของเยอะเลย
มา
มันเป็นของเด็กเหรอ
อุ้ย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 
อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
มันเป็นของเด็ก
วินอะไรเนี่ย
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เฮ้ย
เต้นใหญ่เลย
โอ้เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยของเขาเขา
ของผู้หญิงด้วยเหรอลูกปอนลุงเนี่ย
เฮ้ยของเขา
อะไร
เฮ้ย
เอาเป็นของเด็กน้อย
ของนายพลของนายพล
ของนายพล
เรื่องนะลุง
ของนายพลหรือของนายพันเออของใคร
ของนายพันมานี่ด้วยของนายพันมา
โอ้
ไหนอุ้ยอุ้ยอันนั้นของป้าแอน
แบ่งกันไหน
เท้าเท้าเท้าป้าแอนใหญ่ไป บอกบอกป้าแอนสิ
เออบอกป้าแอนที่อะไรอะไรไม่ใช่อะไรไม่ใช่
โอ้มีไฟด้วย โอ้โห
โอ้ย
แล้วแล้วอะไรของป้าแอนลูก
อาจารย์
เออไม่มี
ไม่มีเลย
แล้วของของแม่ชีได้ไหม มีไหม
ชิ
มาแบ่งไหม
แม่แม่ชีแก่แล้วไม่ได้เล่นไม่ได้แบบนี้
แบ่ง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 แม่ชีไหม
ร่วงอะไรร่วง
ทำไมเยอะจังเลย
อันนี้อันนี้ลุงลุงลุงควรเล่นได้ไหมอ่ะ
เต็มเลย
ลุงควรเล่นได้ไหมอ่ะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายนะ
โอ้
อุ้ย
โอ้
อันนั้นอันนั้นของป้าแอนนะป้าแอนป้าแอน
อ่าชัดเจนเลยคราวนี้เป็นของเป็นของเด็ก
ไม่ได้เป็นของหนู
มีเสื้อด้วย
อุ้ยมีเชื่อด้วยอุ้ยป้าแอนใส่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไข่เลยเฮ้ยงานนี้เฮ้ย
น้องคือคือน้องไม่ไม่ค่อยสบายนะ
กำลังอร่อยครับ
พยายามให้
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
นะเมื่อกี้มาไม่พูด
โอ้เยอะแยะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
FC รู้สึกว่าอยากกินข้าวนะเวลากินข้าวนะ
แบ่งใครเนาะ
โอ้ไม่ได้อีก FC
ถุงยังเป็นของเล่นนะได้เลย
ปลาเผานะเป็นผักซื้อ
อุ้ยอันนี้ได้ไหมอันนี้ให้ป้าแอนไหมเนี่ยนี่นี่อันถุงนี่นะ
ไม่ให้ให้ไม่ให้เลย
ให้ได้
เอาให้อยู่คนหัว
ให้ค่ะ
ขอบใจขอบใจ
โอ้นี่ดินสอ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีอะไรอีกไหมคะ
ฮะ
อะไรคะ
อะไรอะไรใช่เหรอ
โอ้ อันไหนมาแบ่งชีเนาะลืมแม่ชีแล้วเมื่อ
ฮะ
เมื่อห้าวันนี่อ่าๆโอ้ลูกก็เป็น
ไม่มีอะไรมีอะไร
มีอะไรคะ
โอ้ถุงใส่ยางมัดผม
อย่า
แล้วอะไรน่ะ
สะเดาครับสะเดา
อ่ะ
หน้านี้สะเดา
เอาเห็น
ตาเข้าไว
โอ้ยแมวเยอะจังเลย
แมวเยอะจังเลย
ลุงอยากได้หรือเปล่ากับมินน้อยน่ะ
แม่มาแม่มาแม่มา
ลุงอยากได้หรือเปล่ารองเท้าสตรอเบอรี่อะลุง
เน้นกระดูกลุงมาเน้นกระดูก
มีมีจดหมายน้องด้วยเหรอใช่หรือเปล่า
ดีใจค่ะ
จดหมายเนาะ
ดีใจมาถึง
โน่นมินอยู่นู่นมุ่นมินอยู่นู่น
มาอยู่
จดหมายน้อยจดหมายน้อย
อ่า
มาร้องมินมินอยู่นี่ได้ไง
อ้าวแม่
น่ะนี่ไงของลุงมืดก็มี
ไม่ใช่แล้ว
เอ้าเอ้าเอ้าของลุงมืดก็มี
เอ้าอันนี้ของลุงมืดนะเนี่ย
คนละกล่องลูกคนละกล่อง
คนเดียวกันที่ส่งชุดสีไม้กับ
โอ้ยอยากก็คือของบนบนเนาะ
เป็นเด็กดีนะคะมินน้อย
เมื่อกี้เห็นต้องงับต้องงับบ่จัก
ขอบคุณคุณธาดาเร็วขอบคุณ โอ้ไหว้ชุกจังเลย
สวยลูกไว้สวย
ไหว้
ไปไปเดี๋ยวน้อง
เอาไหว้อีกไหว้ใหม่ไหว้ใหม่ลูก โอ้
บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
ไหว้เหมือนลูกจ้างเลย
ขอบคุณคุณธาดาค่ะ บอกชื่อด้วยดิ
เอ้าหายแล้วค่ะ หายแล้ว
เลยหายเลย
หายแล้ว
ไม่เอากลับได้มันเยอะจังเลยอ่ะ
ไปเซเว่นดีกว่าไหม
โอ้ย
ไปเซเว่นดีกว่า
มีสร้อยนางเจ้าหญิงด้วยเหรอ
เซเว่นอยู่ทั้งบ้าน
โอ้มี
บางนาวหุ่น
มีมงกุฎด้วย
โอ้มีเจ้าหญิงมีมงกุฎ
ใครจะแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงยกมือขึ้นดิ
เออ
อ่าอันนี้สวยจังเลย
แต่งเต้นด้วย
แบ่ง
ด้วย
จะใส่หมดไหมเนี่ย
ไม่ป้าแอนดูเฉยๆได้ไหมไม่ได้เอา ดูเฉยๆได้ไหมลูกเนี่ย
เอาใส่ใส่ที่
ป้าแอนดูได้ไหมเนี่ยอันนี้สวยจังเลยนี่อยากดูอันเนี้ย
ปากยังไงเบิ้งเนี่ย
ไหนเอาให้ป้าแอนดูหน่อยสิ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ